ครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงก็มาเลาะ เลาะผาเทิบนะครับมาธุระได้ก็เลย แวะนะครับ ในช่วงเดือน กันยายนนะครับฝนตกนะครับฝนตกหลายก็เลยมาเลาะเบิ่งครับว่า น้ำ ไหลน้ำย้อย น้ำตกนะครับก็ได้อยู่ดิพี่น้องเลยนี่มาเบิ่งน้ำตกน้อยๆทุกคนนี้ครับ น้ำตกสายยาวนี่ครับน้อง พาพี่น้องเบิ่งครับ ทางลงมาก็ลำบากเยอะพี่น้องเลย หารูปหาคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งก่อน นะครับน้ำตก สายน้อยๆนี่ครับพี่น้อง ไหลลงมาพูดครับ เครื่องหินพวกครับ นี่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  จักปีครับมันจะไปร้องนี่ครับเซาะร้องนี่ครับนี่ ไหลเซาะร้องมาเรื่อยๆครับพี่น้อง มองเลย เป็นคืนเป็นคืนมานะพี่น้องพี่น้อง คือน้ำคิดว่าคือน้ำเซาะหมดนะครับนี่ ก้อนเป็นร่องน้ำนี่นี่นะ ร่องหินนี่พี่น้องเลย มองเลย ไหลลงมองเลยนี่เนี่ยมึงเลย เห็นบ่พี่น้อง นะ ไหลลงมาทางพุลพลานหินพุละครับ อะไร ครับคิดว่าหลายปีครับก็เราเป็นร่องเท่านี้ครับ หลายปี เพราะทุกปีครับเพราะทุกปีมาเลยก้อนลงไปเลยๆเป็นดินทรายครับ เป็นดินทราย สูงนี่ผาเทิบหลายพี่น้องมันหลายหลายพี่น้องเลย นะผาเทิบทั้งหมดมึงเนี่ย สมมติถึงว่าไม่เต่าก็ได้พี่น้อง ลูกคือเต่าก็ได้มึงเนี่ยพวกเทิงๆพวก แล้วก็มันเป็น ทะเลบ่พี่น้องแถวนี้ นะ หินก้อนก็นี่หลายปีได้ครับก้อนละก้อนมาได้ทำนี่ มึงเนี่ย เป็นคืนเป็นคืนอยู่ อันนี้คือน้ำตกเลยพี่น้องเลยนี่เลยน้ำตกเลยนี่ น้ำตกยามยามฝนนะครับ เป็นสายลงมา สายลงมายาวเลยพี่น้อง ถ้าพี่ว่าเธอเพื่อที่ทางเงินไหมครับพี่น้อง นะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้แถวนี้ ครับนี่คือคือภูผาเทิบครับพี่น้อง บ่าวภูไทยมารอบสองแล้วครับ มารอบแรกก็ มีท่านคักมาเหลือยามหอนครับ มายามฝนบัดนี้ มายามฝนหาทางขึ้นได้ครับไปหาทางขึ้นก็พี่น้อง น้ำมันนี่เทิบมาจากพี่น้อง นะ มันเลยว่าลงไปเลยเนี่ย กายอยู่เนี่ย อีกเป็นกระเทิบมือ มาน้อง เป็นธรรมเป็นเทิบ ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับพี่น้องมาเลย ขึ้นไปเบิ่ง เฮ็ดเขาพอเฮ็ดพี่น้องเว้ย เฮ็ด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 พี่น้องเฮ็ด น่ะ ตัวผาเทิบนี่พี่น้อง เฮ็ดเพิ่นนี่ โอ้เฮ็ด เฮ็ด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  เฮ็ดดินเนาะพี่น้อง เท่าละ โอ้แถว โคกแถวดินนี่แหละครับเฮ็ด บนเห็นบนลงเนี่ยพี่น้อง ท่องเที่ยวหลายมองอยู่ด้วยกันเอ็ด อันน่ะไว้ ตารางเอ็ดแผนที่ไว้ครับ นี่ ส่วนนี้ก็ ไหลลงพี่ครับ ไหลลงโอ้ไปซ้ายลงไป ไหลลงไป นำลงไปครับพี่น้อง นำลงไป เนาะมึงได้พาเทิบพี่น้อง ทางขึ้นก็เป็นตะเบิ้งนะพี่น้องเอ้ย ว่าเม้น บางมองคือเกาะก้ามหอยแมงภูนี่ละ เปรียบเทียบก้ามหอยแมงภูหรือเปล่าผู้ไทยมันเอง โยมันอาเนี่ยนะครับ อาขึ้นมึงเนี่ยนะมึงเนี่ย คือโมกเนี่ย มันเริ่มมีจืนพี่น้องมันเริ่มมีตก เทิบอยู่ไงเทิบอยู่พอชำนั้น นะหลายปีพวกนี้ น้อยๆก็ง่อยเดียวอยู่พี่น้องนะมึงเนี่ย ผ่าสืบทั้งนั้นนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาอยู่ครับ ครับอันนี้สายห้องเมื่อกี้นี่ครับเลยลงมาห้องนี้นะครับมัน สายห้องน้อยนะ ห้องน้ำตก นะตกตามตามพระลานหินนะพี่น้องเลย มันนี่เป็นอ่างหินมองนี่ อ่างหินมองโต๊ะแห้งครับนี่มองโต๊ะแห้งมันเป็นหลุมเป็นอ่างครับ โต๊ะลงนี่เป็นหน้าผาป่ะพี่น้อง ครับ สายยาว โอ้เป็นหน้าผาลงนี้เป็นห้วยพี่น้อง เนาะ ลงมาจะพูดแล้วเทิงๆครับ ถ่ายลงมานี่หอนี้ไหลหอนี้ คือดังซาซาด นี่ เลิกที่งอเงินมาครับ น้อง นะออกมาทางพี่ครับ ทางเงินไปครับพาเธอมึงได้ไปน้อง น้ำมีคูครับ น้ำมีคูเลยพี่น้อง เป็นตะเบิ้งคู่กรนะครับพี่น้อง เป็นเบิ้งคู่กรเจ้าที่เพิ่งก็คุยแซวอยู่พี่น้อง พี่มาเบิ้งไป ตรงนี้ก็เทิบคือเดียวครับ งึดอยู่ได้ผม งึดมันเริ่ม เพลงเดียวแล้วมีเจินมี อันนั้น หลอดหินลงมานี่ครับ เทิบนี่ก็ลบผลได้ได้พี่น้อง ลบผลได้พี่น้อง เทิบนี่ ไปทำ จอกกีนี่ พี่น้อง หมกจอกกีนี่ ขับเลาะขึ้นมาทางนี้ครับ เลาะนี่ ระวังระวังยันมันเหมือนนี่พี่น้อง ถูกเลยพี่น้อง ก้อนเดียวกับเต่งอยู่ในนี้ ซ้อนเดียวอยู่ หมู่อื่นมีค่อยเห็นได้หรอเห็นทั้งหมู่นี้นะ หลาย แต่พอของผู้พาเทิมเนาะพี่น้อง นี่ นี่เลาะมือทางหลังครับ ทางหลังทางหน้าอยู่ทางเทิงมั้งครับทาง นี่ทางหลังเทิบด้วยครับนี่ มือนี่ครับพอนี่ ก้อนเดียวนี่นะเต็ง ก่ายอยู่ถึงเทิงหูพี่น้อง ก้อนนี้ก็ทับอยู่แต่ ก้อนนี้เด่น นี่ เด่นกว่า มองเลยพี่น้อง คือนักมองหนึ่งมองเลือเลยพี่น้องครับมีลง มันมีงวยตุ่มเลยพี่น้อง อันนี้เธออันนี้เทิบเยอะแต่เก่ามันมีอยู่เลยพี่น้องนี่ สไลด์ลงนี่นี่ เนี่ยดีกว่านี่ครับ เองละเองกะทีลีละ เอามีลง แถวนี้เถิบหมด ลงครับ ข้อนี้ มีลงเลยพี่น้องหมดเลย ข้อนี้ลงครับ อีกทีลีเลยก่อนนี่ นะพี่น้อง น้องเนี่ย องเต็งก็งึดจะได้พี่น้อง แล้วก็เต็งว่ามันเอิกสามแปดซอบ่พูดโบราณ หาหมื่น หาหมื่นมีอยู่ โบราณว่าคนหาหมื่นครับ เอามาเลยพี่น้อง ก่อนนี่ อยู่เลยครับ มาตรฐานเลยครับ มึงมึงมันติ่งกะ หูเถิบหมดครับพี่น้อง นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเบิ่งเลยนะพี่น้อง ก่อนนี่เลย ก่อน เลย ครับอากาศดีคืออยู่ครับมื้อนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการถ่ายทำก็แสดงว่ามันเครื่องฮ้อนครับพี่น้อง เครื่องฮ้อนมันก็หยุดไปครับ นี่ถ่ายทำเพื่อพี่น้องเบิ่งซะก่อน ยะที่เราเบิ่งก้อนหิน หินผาเทิบ ไปมีโถแล้วครับพี่น้องเอาแบบ ทุกก้อนมีได้ดอกเพราะมันหลายครับ หลายผาเทิบเท่ได้พี่น้องหลาย ก้อนพี่น้อง หนักมึงเลย มันแม่นหมดครับ ต่ำๆก็ได้เด้พี่น้อง ต่ำๆได้หมด นี่ เตียงสองโมงนึงพี่น้องอันนี้เนี่ยนะ ก่อนนี่ เตียงสองโมงครับ นะ มาเลย เหลือเท่านี้ครับเหลือเท่าน้อยๆนี่ครับ ก้อนเดียวนี่ มาเลย หลบฝนได้ครับนี่มีก็ <laughs> เอาเหิงมีมีกาเลยครับพี่น้อง นี่มันเฮ้ยเทิน น้ำซอขี้หินลงไปครับ ยามฝนนะผู้เทิบเมื่อครับพี่น้อง เทิบทำอะไรในใหญ่เลยพี่น้อง เลย เมืองเทิบนี่ครับ พี่ท่านขึงทางนี่พี่น้อง นะเมืองเลย เทิบนี่ เลย ได้หาก้อนเดียวครับพี่น้อง เนาะหินหินก้อนเดียวเท่านั้นพี่น้องอยู่พวกนี้ คนบักไงน่ะ เป็นสามมองสามก้อนครับพี่น้อง รับน้ำหนักอยู่ก้อนนี้อัศจรรย์อยู่พี่น้องเลย เนาะ เป็นหาสามหา หนึ่งหา สองหานี่ครับพี่น้อง หินก้อนบักใหญ่หมด สองหานี่ คือสามก้อนเสา สามหานี่ครับพี่น้อง สามหานี่ อะไร พื้นท้องแปดเลยครับ มีเต็งเลยเต็งแต่หา หาสามก้อนเสาเลยครับนี่ ครับหินนี่ถือว่า เบิ่งอยู่ครับ น้อยๆนึงมึง เบิ่งมี มีโถดอกพี่น้องเนาะเป็นแต่เบิ่งบัดเอาโลด พี่ครับอันนี้ รอพี่ นี่คือเดี๋ยวครับนี่ ทางเงินครับนี่ ทางคนเที่ยวครับนี่ นี่ก้อนนี้ก็มาตรฐานนะพี่น้อง สองก้อนนี่ นี่ สองก้อนนี่ก็ เป็นฐานนะครับเป็นฐาน มีหินเทิบเถียงเทิงครับ หินเทิบเถียงเทิง มึงเนี่ยพี่น้อง เนาะเป็นตะงึดอยู่เด้ ก้อนนี้ สีขาวครับ ก้อนนี้ จะเบิ่งเลยครับก้อน สองก้อนกับเพียงเดียวเนาะพวกนี้ โอ้นึกว่าก้อนเป็นก้อนเดียวครับ เป็นสองวางอยู่พี่น้อง หินก้อนละก้อนครับนี่ ก้อนนี้ ก้อนเทิงนี้เต่งก้อนนี้นี้ครับ ก้อนนี้เต่งสองก้อนนี้ครับ เนาะ นี่ผมว่าเขาเจอว่าติดเดียวด้วยครับมีมีที่ติดครับ เป็นสองวาง ผู้ก้อนนี่ก้อนใหญ่เลยมันน้องผู้ เทิงด่านใหญ่ผม อาเธอสมมติพี่น้องเลย จะเธอก้อนนับอีกหูแล้ว มองมาทางนี้ครับ มองมาทางนี้ ครับมึงเลย บางครั้งนี่ เขาจะว่าติดเดียวมันมีติดเลยครับ ก่อนนี้ชมวิววะครับ ชมวิวก่อน ก่อนนี้ชมวิวครับน้อง เป็นไดขึ้นชวนชมวิวครับ ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตั้งแต่บ่าวภูไทบ้านแวงเขาเอาขึ้นมาจาก พูดแล้วครับพูดแล้วทางขึ้นพูดแล้ว พาเธอจากเธอเลยก่อนนะครับ สอนเดี๋ยวอยู่ครับพี่น้อง จนฮอดพี่ครับฮอดพี่ ยังไปไปฮอดอยู่เพื่อนค่อยเห็นนะครับพี่น้องค่อยเห็นผู้ ก้อนใหญ่กว่านะครับ นี่ให้เอเธอพี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ครับเพราะว่ายัน ถ้ายาวหลายเครื่องมันจะสะดุดครับพี่น้องนี่ก็ถูกใช้อยู่ คลิปหน้ายังเอเธอเพิ่มพี่น้องเบิ้งอีกครับต่อไปครับ